นี้เริ่มที่จะเข้ามาในประเทศไทยแล้วใช่ไหม
อาจจะมีบ้างแต่อาจเป็นการเตรียมพร้อมมากกว่านะเตรียมตัวบ้างก็ได้เพราะว่าผมคิดว่าเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยได้กำหนดที่จะเปิดให้เป็นการกรุ๊ปทัวร์วันที่หกกุมภาพันธ์และหลังจากหกกุมภาพันธ์แล้วก็ยังต้องมีการตกลงหรือทำสัญญากับบริษัททัวร์ในประเทศด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างต้องดำเนินการเพราะนั้นก็เป็นการเตรียมพร้อมแต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมในการที่ให้มีปรามปรามไว้ก่อนนี่แหละครับครับ
ภาพลักษณ์ต่อนักท่องเที่ยวจีนที่มีต่อไทยในขณะนี้มันมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่หกกุมภานี้จะเปิดเป็นท่องเที่ยว
อ่าผมคิดว่าถ้าเราดูโดยทั่วๆไปแล้วคลิปส่วนใหญ่เนี่ยก็มีความชื่นชมประเทศไทยบางทีก็ไปทำคลิปยกย่องประเทศไทยหรืออะไรก็เยอะแยะนะฮะแต่ว่าบางข่าวที่มีบ้างแน่นอนที่สุดครับมันก็มีอาจจะมีความส่งเสียในเรื่องของภาพลักษณ์บ้างนะเพราะข่าวที่ไม่ดีเนี่ยแน่นอนมันก็ส่วนใหญ่ก็มักจะกระจายดีกว่าข่าวดีๆนะของเรามีข่าวดีๆเยอะประเทศไทยไม่งั้นนักท่องเที่ยวคงไม่มาจากทั่วโลกจนทุกวันนี้แล้วก็คาดหมายว่านักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยจะเข้ามาถึงยี่สิบกว่าล้านคนใช่ไหมฮะนะแล้วก็ในปีนี้นะครับและอาจจะถึงสามสิบล้านคนซึ่งเป็นตัวเลขที่คาดการณ์ที่สูงสูงสูงพอสมควรก็ถือว่าประเทศไทยแล้วเป็นเป็น จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ยินดีที่จะมาอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับ